สวัสดีจ้า พี่น้อง ยายหนูจ้ามาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายสิพามากินข้าวอีกละพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ยายมีหยัง ยายมีอันต้มยำปลาดุกค่ะ นี่ค่ะ ตอนปลาดุกใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีหมกอันนี้ค่ะ มีหมกอันนี้ค่ะ เว้าอันซ่าๆ แน่นี่ <laughs> จำผิดจำถูก มีหมกหน่อไม้ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็มีบักเขือค่ะ มื้อนี้บ่มีหลาย แล้วก็มีผักดองค่ะพี่น้อง โอ้ย เหี่ยบ่ <laughs> หกสับ มีผักดองแล้วก็มีไข่เค็มค่ะพี่น้อง ยายซื้อมาสองหน่วย หน่วยหนึ่งยายแกะ แกะดีๆ มันติดเปลือกพุ้นพี่น้อง มันไปซีกหนึ่งแล้วเด้ ติดเปลือก มันแหวกไปซีกหนึ่งแล้ว ก็มีข้าวเหนียวจ้า ที่เก่าเวลาเดิมจ้า ได้ยินเสียงซักผ้าบ่พี่น้อง ได้บรรยากาศคักเนาะค่ะ <laughs> เวลาสิกินข้าวนี่ได้บรรยากาศ มีเครื่องซักผ้านี่แหละค่ะ อยู่อั่นหม่องเก่า มื้อนี้อยู่อั่นสาทรจ้ะ มาจ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ เมื่อวานหลังจากหวยกินพี่น้อง ยายได้กินไข่เค็มค่ะมื้อนี้ <laughs> แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายซื้อ 67 มันออก 57 <laughs> วาสนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือ วาสนาเฮา <laughs> บางคนก็ว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อขึ้นซื้อลงว่าซั่น คิดว่าพี่น้อง คนเฮาเนาะ เพราะมันสิถืก ซื้อไปจั่งใดก็มันก็ถืกเนาะ แม่นบ่ แม่นความยายบ่ ซื้อไป คันมันบ่ถืก ไปจั่งใดก็บ่ถืกพี่น้อง เป็นนำดวงเฮาเนาะ ดวงสิได้ทำงานทำการต่อไป <laughs> เกิดมาชีวิตมีค่า <laughs> ทำงานพี่น้อง จำไว้ว่าคนเฮาถ้าบ่ทำงานเหงื่อบ่ออกก็บ่ได้เงินดอกค่ะพี่น้องเนาะ มันเหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินค่ะ ต้องทำงานแลกมาด้วยหยาดเหงื่อเนาะพี่น้องว่าบ่ แลกเหงื่อแรงงาน เอาน้ำลงกันเลยค่ะ บังหน้ายาย <laughs> ซดอันนี้กันค่ะ ซดต้มยำปลาดุกก่อน แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นบ่ใส่ ใส่ผักขะแยง ยายมักหยังก็ซ่าง ยายสิมักใส่ผักขะแยงพี่น้อง ผักขะแยงนี่มันสิหอมเนาะ หอมแซ่บ แกงหน่อไม้คือกัน อิหยังคือกัน ยายมักใส่ผักขะแยง แม้กระทั่งแกงเห็ด แกงเห็ดยายก็มักใส่ผักขะแยงพี่น้อง ข้าวติดมือ ล้างอยู่ก็ติด แต่ว่าก็แซ่บ ผักดองกะแซ่บ เพิ่นนั่น เพิ่นบ่มีอันบักพริกโดด ลูกโดด แต่ว่าก็เผ็ดคือเก่า เพราะว่ายายกินหมกหน่อไม้เผ็ด เผ็ดคือเก่า ไข่เค็มก็แซ่บ มื้อนี้ผักบ่หลาย ยายบ่ได้ไปตลาด <laughs> มาฮอดสายๆ พี่น้อง รถมันติด หลังจากไปส่ง แล้วจะไปโรงเรียน บ่ได้ย่างตลาด กินง่ายๆ ซื้อกับข้าวหลังบ้านให้พี่น้องมากิน แซ่บเนาะ เฮ้ย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บจนสำลัก <laughs> กินน้ำค่ะ มานี่บ่มีแก้วกินน้ำค่ะพี่น้อง ต้องขวดไผขวดมัน อยู่แบบง่ายๆ <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวยายสิกินเปล่าๆ ค่ะ ซดกินเล่นๆ เปล่าๆ นะพี่น้องเนาะ ยายซื้อข้าวมาแค่ถุงเดียว กินเรื่อยๆ เปื่อยๆ ไป หมกกิน หมกหน่อไม้นี่แซ่บค่ะพี่น้อง เพิ่นหมกคือบ้านเฮาอยู่ แต่ว่าเพิ่นใส่หมูเข้าไป แซ่บ แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บ น้องก็ชอบเพิ่น ข้าวติดมือเหนียว